วิธีเลี้ยงนี่ง่ายแห้งแม่นบ่พี่ตุ๊ก
แม่นค่ะ ง่ายผู้ใดสนใจก็มาถามได้ค่ะ
ครับบัดนี้การตลาดเป็นจังไดครับพี่ตุ๊ก
ขายนี่ค่ะ
อ๋อผู้ใดเลี้ยงเอามาขายให้พี่ตุ๊กนี่ล่ะ
<laughs> แม่นค่ะ ขายนี่ละค่ะ ตลาดอยู่นี่
พี่พี่ ครับโอ้โหนี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับยั่วเยี่ยยั่วเยี่ยแบบนี้เลยนะครับ
นี่ค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ใส่ใส่พร้อมกินนะคะ นี่ นี่
นี่นี่คือไซส์พร้อมกินนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเอาแบบนี้พี่ตุ๊กซื้อกิโลละจักบาทเนาะ
แม่นค่ะใส่พร้อมกินเลย อ่าร้อยห้าสิบบาทค่ะ
กิโลละร้อยห้าสิบบาทนะครับอ่าสังเกตมึงอยู่นี่พี่ตุ๊กให้กินอาหารอย่างครับนี่คือเม็ดเขียวๆเม็ดอีหยังแบบนี้
แม่นค่ะร้อยห้าสิบบาท อ่า หัวค่ะอาหารอย่างอาหารแมวอาหารหมาเหลือจากหมาจากแมวกินได้คือกันค่ะ
โอ้ นี่นะ
แม่ค่ะ
ครับนี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับเพื่อนให้กินอาหารหมาอาหารแมวนะครับอ่าเหตุผลพี่ตุ๊กว่าเป็นอย่างฟาร์มเขาจะเลือกใส่ตัวนี้
แม่ค่ะ อ่า หนึ่งโปรตีนสูงสองหมาผีมันบ่กิน
โอ้
เหลือจาก
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้นะครับผมสิพาพ่อแม่พี่น้องนะครับเข้ามาเยี่ยมชมฟาร์มหนูนะครับของ เอส ดี Farm นะครับซึ่งเพิ่นก็ได้เลี้ยงหนูหลากหลายสายพันธุ์นะครับการตลาดเป็นแนวใดแน่นะครับผมถามเพิ่นแล้วนะครับก็คือบ่พอขายนะครับเดี๋ยวเพิ่นมีเคล็ดลับจังไดนะครับเฮาสิไปชมคลิปนำกันนะครับไปกันเลยครับ
จุดนี้ก็จะเป็นอ่าด้วงสาคูนะคะ หรือด้วงมะพร้าวนะคะ
อืมครับ
ค่ะ เป็นอาชีพใหม่ที่ห้อยตู้กับสีเหลี่ยงคือกันนะคะ
ครับเอาพี่ตุ๊กลองเว้าถึงรายอ่ารายละเอียดมั้งครับว่ามันเป็นจังไดเนาะ
อ่าด้วงสาคูนี่ค่ะ หรือด้วงมะพร้าวเป็นหยังได้เลี้ยงนะก็ก็คือหนึ่งอาหารมันใส่กับอาหารงัว
อ๋อครับ
พี่ก็เลยได้เลี้ยง เพราะว่ามันต้นทุนมันถูกค่ะ
ครับ
เดี๋ยวมาเบิ่งค่ะว่าเขาเลี้ยงจังไดเนาะค่ะ
ครับ
อันนี้ก็คือนี่ค่ะถาดว่าเขาบ้านเฮาเนาะทุกอย่างยี่สิบบาทนะคะ
อ๋อ ทุกอย่างยี่สิบนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
เนี่ยค่ะกะละมังเปล่า
กะละมังเปล่านะครับ
อ่ากะละมังเปล่าเนี่ยค่ะ ทุกอย่างยี่สิบบาทด้วยกันลงทุนนี่คือสี่สิบบาท
ครับ
นี่คืออุปกรณ์ในการเลี้ยง
อืมมีแค่นี้
ค่ะ แล้วก็จะเป็นมันนะคะ อันนี้เป็นมันค่ะ
ครับ
มันแห้งนะคะ
ครับ
มันแห้งนะคะ แล้วก็จะเป็นกาบมะพร้าวค่ะกาบมะพร้าวเดี๋ยวเราจะมาเบิ่งว่าเฮ็ดจังไดนะคะขั้นตอนการเฮ็ด
ครับ
ค่ะบ่อนี่เป็นด้วงนะคะ ด้วงอายุได้นี่ค่ะเจ็ดมือนะคะ
นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
แม่ค่ะ นี่คือด้วงอายุเจ็ดมือนะคะ
ของ
จะมาเปิดเบิ่ง
พี่ ครับพี่ตุกเป็นเลี้ยงอ่าออกลูกได้เจ็ดมื้อนะครับ
นี่ค่ะ
ครับ
นี่ค่ะนี่ค่ะ นี่บาวรถมันก็จะเป็นตัวประมาณนี้นะคะนี่ค่ะ
อ๋อ นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับเอาบัดนี้อ่าใส่ใส่ครับตัวแม่มันเนาะ
อ่า ตัวแม่มันบ่ค่ะตัวแม่มันกะ
ครับ
มันจะมีปีก
แม่ก็จะมีปีกนะครับพี่ตุกว่านะครับ
แม่ค่ะเด้อนี่ค่ะ
อ๋อนั่นนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
เดี๋ยวไปกันกำลังไข่เดี๋ยวขอให้ดูถาดนี้
กำลังกำลังไข่นะครับ
แป๊บหนึ่งค่ะพี่น้อง มันหลายถาดหลายกระหลง
ภาพแม่พันธุ์เพิ่นนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ก็จะเป็นเป็นปีกนะครับพี่ตุกว่า
แม่นค่ะ
เป็นปีกสีดำๆนะครับ
อันนี้เป็น
ตัวนี้จักเดือนครับนี่จักมือครับ
ตัวนี้ตัวนี้สิบมือเลยค่ะ
ตัวนี้ได้สิบมือครับพ่อแม่พี่น้องครับ
แม่ค่ะ อ่าอีกอีกหามือเขาจะจะเก็บพ่อแม่พันธุ์ออกค่ะ เดี๋ยวจะมาขวดให้เบิ่งว่ามันเป็นจังซี่นะคะ
อ๋อ ครับ
พ่อแม่พันธุ์อยู่ข้างล่าง
พ่อแม่พันธุ์อยู่ข้างล่างนะครับตัวนี้
แม่ค่ะอันนี้ก็คือหลายไส้
ตัวนี้เพิ่นไข่เหรอเพิ่นสิจะอยู่ได้จักรอบครับสามารถให้ลูกได้จักรอบเนาะ
อ่า พ่อแม่พันธุ์จะให้ลูกได้สามรอบนะคะพ่อแม่พันธุ์เพิ่นจะมีอายุประมาณบ่เกินห้าสิบมื้อนะคะ
อืม ครับ
นี่ค่ะนี่
นี่นะครับ เจอแล้วนะครับนี่นี่นี่คือ
นะคะนี่ อันนี้คือพ่อแม่พันธุ์นะคะ
นี่คือตัวพ่อแม่พันธุ์นะครับ
แม่นค่ะ ด้วงสาคูหรือด้วงมะพร้าวค่ะพี่น้อง
ครับ เอาเวลาเขากินเขากินจากไหนครับพี่ตุ๊ก
อ่าเฮาเฮ็ดเฮาในกระมังหนึ่งเฮาใส่อ่ามันหนึ่งกิโลนะคะสูตรอยู่นี่ค่ะ
ครับ ครับครับสูตรสูตรวิธีเลี้ยงเพิ่นนะครับมันหนึ่งกิโลนะครับ
มันหนึ่งกิโลแม่นค่ะ นี่ค่ะขี้มันจังซี่ล่ะมันหนึ่งกิโลนะคะ
ครับ
กาบมะพร้าวสองโล
ครับ
อาหารหมูหนึ่งกิโลอ่าอาหารหมูสามขีดนะคะ
อืม
ผสมสามอย่างนี่ให้เข้ากันค่ะพี่น้อง แล้วก็มาปอปอเฮ็ดให้มันเรียบๆนะคะ
ครับ
แล้วก็ปล่อยแม่พันธุ์ลงไปในกระมังนี่หาคู่
ครับ
เสร็จแล้ว
กะละมังหนึ่งหาคูนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
แม่นค่ะเสร็จแล้วทิ้งไว้สิบห้ามื้อก็เอาแม่พ่อแม่พันธุ์ออก
ครับ
ก็ไปเฮ็ดอีกคือเก่านะคะ
อืม
นี่ค่ะบานลูกมันนะคะก็จะนี่ค่ะ อายุประมาณสิบมื้อก็จะซ้ำนี่นะคะ
สิบมื้อนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ตัวนี้คือสิบมื้อนะครับสิบมื้อนะครับ
แม่นค่ะ
เดี๋ยวสิให้พี่ตุกเบิ่งตัวตัวตัวใดพร้อมกินเนาะครับพี่ตุกเนาะ
อ่า ตัวใดพร้อมกินเนาะทั้งทีเนาะ
ครับพร้อมเอาไปขายแล้วจังซี่นะครับ
ค่ะ ตัวนี้ก็ตัวนี้อยู่ค่ะ แต่ว่าบ่ทันหลาย
นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับก็จะเป็นตัวประมาณนี้นะครับอู้นี่นี่แบบนี้เลยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
แม่นค่ะนี่ นี่ค่ะ แม่นค่ะ
นี่คือตัวพร้อม
พร้อมกินนะคะ
พร้อมนะครับ พร้อมจำหน่ายนะครับ
แม่นค่ะ นี่ค่ะ
อือหือ
เดี๋ยวให้ไปเบิ่งกระมังนั่นค่ะ
ครับ
นี่
แต่วันวิธีเลี้ยงนี่ง่ายแห้งแม่นบ่พี่ตุก
แม่นค่ะ ง่ายผู้ใดสนใจก็มาถามได้ค่ะ
ครับบรรยากาศตลาดเป็นจังไดครับพี่ตุก
ขายนี่ค่ะ
อ๋อผู้ใดเลี้ยงก็มาขายพี่ตุกนี่ล่ะ
<laughs> แม่นค่ะ ขายนี่ละค่ะ ตลาดอยู่นี่
พี่พี่ ครับโอ้โหนี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับยั่วเยี่ยยั่วเยี่ยแบบนี้เลยนะครับ
นี่ค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ใส่ใส่พร้อมกินนะคะ นี่ นี่
นี่นี่คือไซส์พร้อมกินนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเอาแบบนี้พี่ตุ๊กซื้อกิโลละจักบาทเนาะ
แม่นค่ะใส่พร้อมกินเลย อ่าร้อยห้าสิบบาทค่ะ
กิโลละร้อยห้าสิบบาทนะครับ
แม่นค่ะร้อยห้าสิบบาทนะคะ นี่ค่ะ ใส่พร้อมกินก็เป็นแบบนี้
ใส่พร้อมกินนะครับผม
หัวดำๆแบบนี้เขาก็จะไว้ล่อเขาฟักค่ะ หรือว่าทอดก็ได้ค่ะจะทอดจะย่ำนะคะ
อ๋อ นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ กิโลละร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่ตุ๊กเป็นผู้ใดเลี้ยงก็มาขายอยู่นี่ล่ะ
แม่นค่ะ แม่นค่ะซื้อนี่ขายนี่ชุดเดียวเบ็ดเสร็จ
ครับ ซื้อ เบ็ดเซ็ตอยู่นี่นะครับโอ้โหนี่นะครับพ่อแม่พี่น้องแห้งขวดแห้งหลายนะครับ
มูลค่าแห้งขวดแห้งหลาย นี่ค่ะ
อยู่นี่นี่เป็นศูนย์การเรียนรู้เนาะพี่ตุ๊กเนาะ
แม่นค่ะ เป็นอ่าเกษตรผสมผสานค่ะ
อืม
นี่ค่ะใส่พร้อมกิน
นอกจากมีงัวแล้วนะครับ มีหนูแล้วนะครับมีอ่าหอยเชอรี่แล้วนะครับก็ยังมีด้วงสาคูนะครับอยู่นี่นะครับซื้ออยู่นี่ขายอยู่นี่
ค่ะ แม่นค่ะ บารุดเอาบ่ร่องกายอยู่บ่
โอ้ยผม โอ้ผมบ่กล้ากินนะครับ
เป็นยาโดบอย่างนี้ได้กินแล้วนี่ฟิตปึ้งเลย
โอ้ยโอ้ยแมนอยู่บ่ครับตัวนี้ผมก็สนใจอยู่ <laughs> เนี่ย
โอเค
เออ ครับ คันพ่อแม่พี่น้องสนใจก็มาอยู่นี่เนาะพี่ตุ๊กเนาะ
แม่นค่ะ มาถามได้ค่ะย่านบ่มีตลาดก็มาถามได้ค่ะ
อ๋อ ย่านบ่มีตลาดมาถามอยู่นี่ได้
แม่นค่ะเฮ็ด อย่าฟ้าวเฮ็ดค่ะ หาตลาดก่อนจังเฮ็ด
อืม
ค่ะเลี้ยงได้คือกันอยู่ค่ะแต่ว่าขายได้คือกัน
ครับบ่ได้ต้มได้ตัวตัวเนาะ
บ่ค่ะ เอามาขายนี่ค่ะ
อยู่นี่เอามาขายอยู่นี่นะครับบ่แม่นว่าบ่มีหม่องเฮ็ดแล้วบ่มีหม่องขายนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเฮ็ดแล้วก็ขายอยู่นี่นะครับ
แม่นค่ะ แม่นค่ะ ขายอยู่นี่เลย
นี่ นี่คือจับหยังก็เป็นเงินนะครับ
<laughs>
พี่ตุ๊กนะครับเข้าซาซาไปฮอดศรีสะเกษนะครับจนได้มาเบิ่งนะครับ
นี่ค่ะเฮ็ดใหม่ๆก็เป็นจังซี่ล่ะค่ะนี่
เฮ็ดอ๋อนี่นี่คือเฮาเริ่มใหม่เนาะพี่น้องพี่ตุ๊กเนาะ
แม่ค่ะเริ่มใหม่เป็นจังซี่นี่ค่ะเห็นบ่พ่อแม่พันธุ์มัน
โอ้นี่นะครับพ่อแม่พันธุ์นะครับ พ่อแม่พันธุ์อยู่ตรงนี้นี่เองนะครับปล่อยใส่กะละมังนี่หาคูนะนะครับ
แม่ค่ะ แม่นค่ะหาคู่เพิ่นก็กำลังจะถ้าเพิ่นหมุนจังซี่คือเขาไข่แล้วนะคะ
อื
ค่ะหมุนจังซี่เฮาก็เฮาก็ใส่ย่งย่งมะพร้าวนี่ค่ะย่องมะพร้าวเฮานี่ล่ะเป็นห้างให้เพิ่นนะคะเป็นบ้านของน้องด้วงนะคะ
ม ครับ
เสร็จปุ๊บแล้วนี่ค่ะ เห็นว่าเพิ่นเป็นลูกแล้วนี่
อ๋อออกลูกกับมีนะครับ
แม่นค่ะมันมันจะไข่บ่พร้อมกันไหมคะ
ครับผมไข่บ่พร้อมกันนะครับ
เนี่ยเห็นบ่ นี่ตัวเล็กตัวน้อยก็มีอืมเห็นบ่
ออกลูก อืม
เลี้ยงง่ายค่ะพี่น้อง ต้นทุนหน่อยนะคะ ต้นทุนต่ำเลี้ยงง่าย
ครับเอาบัดนี้
ขายสองกีสองกะละมังก็ได้เด้
ครับ บัดนี้พ่อแม่พันธุ์ผิดตุกขายให้ชาวบ้านจังไดเนาะ
อ่าคู่ละสิบบาทค่ะ
โอ้ถือเนาะ
<laughs> คู่ละสิบบาทค่ะ
คู่ละสิบบาทนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
เนี่ยค่ะ ตัวละห้าบาท
อ่า ตัวละห้าบาทโอ้ สองร้อยตัวเป็นเงินจักบาท พี่ตุก
อันนี้ก็ค่ะ
คันสองร้อยตัวเป็นเงินจักบาท
จักบาทเหรอฮะ
อ่าห้าร้อยห้าร้อยเป็นพันหนึ่ง ลงทุนพันเดียว
บ่บ่ต้องเอาหลายปานนั้นไหมค่ะแรกๆพี่ลงทุนแค่สามกะละมังเท่านั้นเด้
อ๋อ
บ่ต้องเลี้ยงหลายซื้อว่าผู้ใดบ่เคยก็เลี้ยงแค่กะละมังเดียวก่อนก็ได้ถ้าเลี้ยงสำเร็จแล้วเราจังขยาย
ครับ กำลังมั่งเดียวกับลงทุนจักบาทพี่ตุก
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
แม่นค่ะห้าสิบบาทก็กะละมังเก้าสิบบาทอะตีไปร้อยหนึ่ง
<laughs> อ่าครับ
ลงทุนหนึ่งร้อยบาทได้หนึ่งกะละมัง
ครับ
เสร็จแล้วได้หนึ่งกะละมังแล้วเฮ็ดจังไดหลังจากที่มันเป็นโตเมื่อกี้นี่เฮาก็เอามันเข้าฟักแล้วก็เฮ็ดเป็นแม่พันธุ์นับไปอีกยี่สิบมื้อก็เข้าฟักเป็นโตเมื่อกี้นี่ค่ะ ก็คือบ่ต้องมาซื้ออีกซื้อครั้งเดียวลงทุนเที่ยเดียวจบ
อ๋อ หาลงทุนห้าสิบบาทเท่าเดียว
แม่นค่ะ
ขยายไปเรื่อยๆอืม
แม่นเฮาบ่ต้องฟ้าวใจเย็นๆค่อยเฮ็ด บ่แม่นว่าอยากได้ปึ๊บซื้อเที่ยเดียวค่ะ
ครับ
ซื้อมาก่อนจักหาคู่กึ่งหนึ่งกะละมัง แล้วเฮามาเบิ่งว่าเฮานี่จะผลิตได้บ่ถ้าผลิตได้โอเคสิบห้ามื้อเอาแม่พันธุ์ออกก็เฮ็ดคือเก่าดิค่ะได้อีกกะละมังหนึ่ง
ครับ อ๋อครับ
ซื้อหนึ่งชุดจะได้สามกะละมัง
ครับ
เพราะว่าหนึ่งสิบห้ามื้อก็เอาออกใส่กะละมังนี่สิบห้ามื้อก็เอาออกกะละมังที่สามเสร็จปุ๊บเพิ่นไข่เฮาแล้วเพิ่นจะตายทันที
อ๋อ
เขามีอายุแค่นั้น หลังจากนั้นเฮาก็มานับกระดาษสามกะละมังนี่ไว้เฮ็ดพ่อแม่พันธุ์ก็เฮ็ดคือเก่าเนี่ยค่ะเพียน
ครับ ครับขยายไปเรื่อยๆ
แม่นค่ะ
อ๋อนี่นะครับเคล็ดลับพี่ตุก
ค่ะลงทุนครั้งเดียวค่ะอย่าลืมซื้อนี่เดี๋ยวปัจจุบันเขาตัว
ลง หา ครับ
ซื้อนี่เศร้าบาท แล้วก็จอหู้นะคะถามมาเป็นหยังคือใส่สองอย่างนะคะต้องบอกก่อนประเทศไทยเป็นประเทศเมืองฮ้อนด้วงสาคูถ้าเพิ่นหนาแห้งเพิ่นจะบ่ไข่
<laughs> ครับ อืม ครับ
อันนี้มันเก็บความฮ้อนบ่ได้มันมีระบายอากาศหลายเฮาก็เลยไปซื้อผ้าขาวมาจ่อหู้เอานะคะ
ครับ อื
ค่ะ อันนี้เคล็ดลับอยู่นี่เนาะบอกไว้ก่อนค่ะ
ม เคล็ดลับอยู่นี่นะครับกันผู้ใดสนใจก็อยู่
เนี่ยค่ะ
อ่า เอส ดี Farm คือเก่านะครับพ่อแม่พี่น้องครับสวัสดีครับพี่ตุ๊กครับ
แม่นค่ะ ไป สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะขออนุญาตมือเดียว
สวัสดี ขออนุญาตมือเดียวนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่อ่าฟาร์มหนูของ
ค่ะ
เอส ดี Farm นะครับมื้อนี้ก็อยู่กับพี่ตุ๊กอีกคลิปหนึ่งนะครับพ่อแม่พี่น้องครับอ่าหลังจากที่พ่อแม่พี่น้องได้ชมคลิปงัวแล้วนะครับ
แม่นค่ะ
คลิปการเลี้ยงหอยนะครับ แล้วก็ด้วงสาคูนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่อ่าฟาร์มหนูของพี่ตุ๊กอ่าพี่ตุ๊กอ่าคิดแนวไหนครับจังได๋หันมาเลี้ยงหนูนำนี่ครับ
อ่าพี่ว่ามันเป็นสัตว์ที่เลี้ยงง่ายนะคะต้นทุนมันต่ำนะคะที่สำคัญมันใหญ่ไวแล้วมันก็คลอดลูกไวนะคะ
อื ม ครับ
พี่ว่ามันให้ผลผลิตเร็วพี่ก็เลยมาเลี้ยงมันก็ใช้พื้นที่บ่หลายในการดูแลจัดการน่ะนะคะ
อืม ครับ
รับผลผลิตดีราคาก็ดีพร้อม
ครับ
เนาะบ่าวรุด
ครับอ่าพี่ตุ๊กเริ่มเลี้ยงมาโดนหรือยังครับเนี่ย
อ่าตั้งแต่ตั้งแต่เลี้ยงอยู่ในหมู่บ้านนะคะอันนี้พี่เพิ่งย้ายมาได้สิบกว่าปีอันนี้เลี้ยงหนูอีหลีนี่ก็ประมาณปีนี้ปีที่สามค่ะปีนี้ปีที่สามแม่นค่ะ
อ๋อ อ๋อปีนี้ปีที่สามนะครับพ่อแม่พี่น้องครับอ่านี่หนูนี่มีมีสายพันธุ์บ่ครับพี่
อ่าของพี่จะมีหลักๆก็จะเป็นทับไต้นะคะทับใต้แล้วก็ลำพูนแล้วก็เชียงใหม่หลักๆเลยที่เอามาตั้งแต่แรกก็คือราชบุรี
อ๋อครับ
ที่ตัวพี่พี่จำเมื่อกี้นะคะสายพันธุ์ราชบุรี
ตัวเพียนจับเมื่อกี้นะครับนี่นี่คือลาดลาดบุรีนะครับเป็นพอพันธุ์เนาะพี่ตุ๊กเนาะ
แม่นค่ะ แม่นค่ะพอพันธุ์เดี๋ยวสิ
เป็นพอพันธุ์นะครับ
นี่ค่ะพ่อพันธุ์อันนี้ที่เอามาจากราชบุรีเพราะว่าเป็นหยังคือได้ตั้งชื่อว่าราชบุรีไปส่งเครื่องอยู่ราชบุรีค่ะป่านนี้ไปขอซื้อแล้วเพิ่นว่าเพิ่นถามถามเพิ่นว่าละสายพันธุ์หยังพ่อจักพ่อก็เลี้ยงมาตั้งแต่มันอยู่ราชบุรีก็สิสายพันธุ์ราชบุรีตัวเพิ่นว่านะคะ
ครับ อ๋อนี่นะครับ
ค่ะแต่ว่าให้ลูกดีค่ะลูกดกนะคะ
อืม
ลูกเพิ่นสิบสี่สิบห้านะคะหลายนะคะตัวนี้อายุแปดเดือน
อืม ต่อรอบนี่แม่นบ่ครับ
อ่าแม่นค่ะเพิ่นให้ลูกดีก็เลยเก็บเพิ่นไว้เป็นพ่อพันธุ์อยู่นี่นะคะ
ครับนี่คือ
หลักๆแล้วอยู่นี่จะใส่บ่คือหมู่ในบารุด
ครับ
ทั้งอื่นสิใส่แม่พันธุ์สองผู้หนึ่งแต่ว่าพี่สิใส่แม่พันธุ์สี่ต่อผู้หนึ่ง
แม่นครับ อ๋อนี่
พี่มาเฮ็ดแล้วพี่ว่ามันลูกดกไหม
อ๋อ
ค่ะ
นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับเดี๋ยวให้พี่ตุ๊กพาผมกับพ่อแม่พี่น้องเยี่ยมชม
อันนี้
อ่าฟาร์มเพิ่นนะครับ
ทั้งลูกเล็กเด็กแดงเนาะนอนกินนมอยู่เลยนะ
ลูกเล็กเด็กแดงอยู่นี่นะครับมีทุกบอนะครับพ่อแม่พี่น้องครับมีทุกบอนะครับ
แม่นค่ะที่บ่อที่บ้านก็คือส่งหมู่บ้าน
อืมนี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
เห็นหงบ่
เห็นเห็นเห็นครับอ๋อนี่นะครับ
อ่าโอเค นี่ค่ะเห็นบ่
นี่ก็
นี่ตัวนี้กำลังกำลังสีคอดค่ะนี่ตัวนี้ก็แม่พันธุ์ให้กันนะนี่
กำ กำกำลังโอ้นั่นนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
นี่ค่ะ แม่นค่ะ
เอาพี่ตุ๊กบ่มีประสบปัญหาการกินลูกบ่ครับหรือว่าจังไง
บ่ค่ะอ่าอยู่นี่ของพี่ถ้าว่าบ่กินก็สิว่าตัว
ครับ
อ่าอัตราการเกิดขึ้นมาสมมติว่าเกิดขึ้นมาหาบ่พร้อมกัน
ครับ
สิสิกินอยู่ดอกค่ะบ่หนึ่งให้เห็นแต่ว่ากินบ่เบิด
อืม
สิกัดอยู่ดอกโตสองโตเพราะว่าหยังพี่ว่าอ่าแต่กี้พี่ปิดบ่เบิดพี่ก็เจอปัญหาการกินลูกคือกัน
ครับ
บัดนี้พี่สังเกตเบิ่งพี่ก็เลยมาเปิดให้มันระบายอากาศบ่มีแก๊สอ่าเปิดเบิดเลยนะคะเป็นหนูรับแขกเวลาลูกค้ามาหรือว่าแขกไปไสมาเพิ่นชินกับการที่ลูกค้ามาซองมันเป็นจังไดอุ้ยตัวนี้ต้องงามตัวนี้ตัวใหญ่เพิ่นก็จะบ่ตื่นบ่ตกใจ
อืม ครับ
หลังจากนั้นที่เพิ่นคลอดลูกเสร็จปุ๊บเพิ่นก็จะบ่ตื่นลูกเพิ่นที่หลุดออกจากก้นเพิ่นก็จะบ่มีปัญหากินลูกนะคะอยู่นี่เป็นแบบนั้นแต่ว่าฟาร์มอื่นพี่บ่ฮู้อันนี้หลักๆแล้วที่อยู่นี่จะเป็นแบบนั้นเลยนะคะ
อ๋อ ครับ อืม ครับพ่อแม่พี่น้องครับนี่นะครับเพราะว่าหนูรับแขกนะครับก็คือ
เนี่ยค่ะหนูรับแขกหนูอารมณ์ดี
หนูอารมณ์ดีนะครับคือเพิ่นเปิดบอไว้เลยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
เนี่ยค่ะ
เปิดบอไว้เลยก็คือบ่ได้ปิดนะครับ อากาศกระท่ายเท่ดีนะครับ
ค่ะมันก็จะบ่มีแก๊สมันก็จะใหญ่เร็ว
มันจะบ่มีแกนอ่าสังเกตเบิ่งอยู่นี่พี่ตุ๊กให้กินอาหารหยังครับนี่คือเม็ดเขียวๆเม็ดอีหยังแบบนี้
อ่า หัวค่ะอาหารอย่างอาหารแมวอาหารหมาเหลือจากหมาจากแมวกินได้คือกันค่ะนี่
โอ้ นี่นะ
แม่ค่ะ
ครับนี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับเพิ่นให้กินอาหารหมาอาหารแมวนะครับมาเหตุผลพี่ตุ๊กว่าเป็นหยังฟาร์มเขาจะเลือกใส่ตัวนี้
แม่ค่ะ อ่า หนึ่งโปรตีนสูงสองหมาผีมันบ่กิน <laughs> เหลือจากหมาจากแมวนะคะก็คือมาสั่งตรงนี้ให้ได้เลยเขาบ่ต้องไปหาซื้อใหม่นะคะ
อ๋อ อืม ครับ
เพราะว่าหมาอยู่นี่หมาจรจัดเพิ่นเอามาถิ่มหลายพี่ก็รับเลี้ยงไว้แล้วพี่ก็ซื้ออาหารมาให้มันกินเพราะว่าหนึ่งเขาก็จะบ่พอจังซั่น
อืม ครับ
ละเสร็จแล้วหมาบ้านเฮาบ่ค่อยมากินอาหารเม็ดพี่ก็เลยลองเอามาให้หนูกินหลังจากที่มันกินแล้วรู้สึกว่าขนมันสวยเพราะว่าโปรตีนมันสูงแต่พี่ก็ผสมเลยค่ะผสมน้ำกันกับข้าวเปลือกบ่ได้ว่าให้เพียวนะคะข้าวเปลือกแล้วก็อาหารหมาอาหารแมวหรือว่าในกรณีที่เขาจะใกล้คลอดลูกนี่ใส่หญ้าเนเปียนะคะหรือว่าบักอื้อบักแตงได้เบิดค่ะ
อืม อืม ครับ
ค่ะค่ะจะเป็นหนูขุนค่ะเป็นพวกนี้นะคะนี่คือหนูยานมนะคะ
นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับอุ้ยมาเบิ่งเด้อครับพ่อแม่พี่น้องครับมาเบิ่งเด้อเป็นตะวันซ่อนนะครับพ่อแม่พี่น้องครับอยู่นี่เพิ่นเฮ็ด
หนูยานม ฝั่งนี้ก็มีคือกันค่ะเดี๋ยวเข้ามา
อ๋ออ่าพี่ตุ๊กหนูแบบนี้เฮาได้แยกบ่ตัวผู้ตัวเมีย
อ่าแยกค่ะอันนี้คือบอตัวผู้เบิดอันนี้คือตัวเมียเบิดนะคะพี่จะแยกไว้เลยนะคะ
อ๋อ ฝั่งนี่คือตัวเมียนะครับพ่อแม่พี่น้องครับนี่คือตัวเมียนะครับ
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
หนูเพิ่นแยกตัวผู้ตัวเมียนะครับ
แม่นค่ะมาทางผีด้วยค่ะบาวรุด
เดี๋ยวตามพี่ตุ๊กไปนะครับพ่อแม่พี่น้องครับอ่าเดี๋ยว
แม่นค่ะ อันนี้ก็คือ
เลี้ยวเลี้ยวมาทางนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
อันนี้คือเตกี้เอดีฟาร์มเลี้ยงไก่นะคะลูกค้าจะหูจักจากเอดีฟาร์มเลี้ยงไก่นะคะไก่บ้านไก่พื้นเมืองไก่ดำไก่ตอกมีเบิดค่ะ
นี่ อ๋อนี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับเพิ่นเฮ็ด
แม่นอันนี้ก็ไว้แต่กินค่ะมื้อละสิบหน่วยเป็นเศรษฐกิจพอเพียงค่ะตามรอยพ่อ
ใบทากิน เศรษฐกิจพอเพียงอีหลีนะครับอยู่นี่เลี้ยงหมดซุอย่างนะครับ
อันนี้ก็เป็นฝั่งนี่ก็เป็นตัวเมียฝั่งนี่ตัวตัวผู้ค่ะพี่ก็จะแยกขึ้นกันนี่ค่ะ
อืมนี่นะครับแยกตัวผู้ตัวเมียนะครับ
แม่นค่ะใส่ไปเลยค่ะพี่น้อง
โอ้ยนี่นะครับ
โนขุนนะคะ
แต่ว่ามาร่วมร่วมกันแบบนี้กับโบกัดกันบอกพี่ตุ๊ก
บัวค่ะร่วมกันแต่หน่อยบอกกัดค่ะคนจะกินเดียวกันบางที่ค่ะนอนมารู้ได้บ้างอันนี้
อ๋อ อันนี้ขอกตัวเมียนะครับพ่อแม่พี่น้องครับนี่นะครับพี่ตุ๊กเพิ่นมาเอาตัวนี้นะครับ
หนูอารมณ์ดีค่ะบางที่ล่ะหนูนอนเวน
โอ้ นี่นะครับนอนเว้นเข้าไปแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ตัวนี้จะ
อ่าพี่ตุ๊กอ่าจักมือครับเฮาจังใดจับแยกนี่เนาะ
อ่าของพี่จะอยู่ที่สามสิบห้ามือค่ะถึงสี่สิบมือพี่จะยานมนะคะ
ครับ
หลังจากนั้นพี่ก็จะยานมยานมกับเขาเป็นหนูขุนขึ้นเมื่อกี้ที่เราเห็นนะคะอยู่นี่จะใส่นะคะเมียสามผู้หนึ่งนะคะ
อืม เมียสามนะครับพ่อแม่พี่น้องครับตัวผู้หนึ่งนะครับ
ผู้หนึ่งเมียนค่ะผู้หนึ่งพี่ว่ามันให้ลูกดกไหม
เพิ่นว่ามันให้ลูกดกนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
อืมสูตรสูตรแต่ละคนบ่คือกันบ่ตายตัวหรอกค่ะ
บ่ตายตัวนะครับแต่ว่าอยู่นี่เพิ่นใส่แบบนี้นะครับนี่ก็คือเห็นเม็ดลายๆนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเห็นเม็ดลายๆอยู่เนี่ยคืออาหารหมานะครับ
อาหารแมว
อาหารแมวนะครับพี่ตุ๊กเพิ่นมาให้กินแล้วดีดีนะครับโอ้ยพี่ตุ๊กตัวนี้คืออ้วนแห้งแต่ครับอหย่างนี้ว่าแม่นตุน
ไม่มันตุน มันอ้วนค่ะจัมโบ้ม่วนนั่น
จัมโบ้นะครับเดี๋ยวให้พี่ตุ๊กจับจะจับขึ้นมาเบิ่งครับพี่ตุ๊ก
แม่นค่ะ ได้ค่ะตัวผู้ตัวผู้กับตัวเมียได้เบิดค่ะ
อืม นั่นนี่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 เลยนี่เลยนะครับ
นี่ค่ะ นี่ค่ะตัวเมียค่ะตัวนี้ตัวเมียนะคะเบิ่งท้องค่ะ
โอ้โหนี่นะครับ
นี่ค่ะ
ตัวเมียนะครับนานะครับ
น้าค่ะตัวเมียบักใหญ่นะคะ ตัวเมียค่ะกำลังคลอดนะคะท้องถ้าเฮาถ้าหนูใกล้จะคลอดหัวนมมันจะเม็ดเป็นเม็ดข้าวสารนะคะ
นี่ อ๋อนี่นะครับ
สังเกตยังไงผู้บางคนเพิ่นก็ถามมานะคะ
นะนี่นะครับพ่อพี่น้องครับไก่สิอ้วนตัวโปนะครับ
ค่ะ อ้วนตุปูเลยค่ะ ค่ะอันนั้นคือตัวผู้นะคะ
อืมตัวผู้ตัวผู้นั่นบ่แม่นสองกิโลป่ะพี่ตุ๊ก
นักคักนะคะเดี๋ยวให้เบิ่ง ค่ะตัวผู้ใหญ่กันค่ะ
อืมแบบใหญ่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ค่ะ
อ้วนนะครับเป็นตุนครับอยู่นี่
แม่นค่ะ กินอาหารดีนั่นแหละค่ะ
กินอาหารดี
แม่นค่ะกินอาหารดีแล้วก็อากาศถ่ายเทมันก็ส่งให้หนูตัวใหญ่ไว้เขาก็บ่เครียดเนาะก็บ่กัดกัน
อื ม
ถ้าเฮาปิดฝาลงเบิดมันก็บ่มีอากาศถ่ายเทมันก็มีแก๊สหลายมันก็น่าใหญ่ไหมค่ะ
ครับ
นี่ค่ะจะเฮาจะคัดเป็นหนูขุนหมดเลยนะคะ
นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ก็คือหนูเนื้อลูกค้าท่านใดสนใจหนูเนื้อกิ้งก้างมาได้ค่ะ
มีมีถูกบอนะครับพ่อแม่พี่น้องครับของฟาร์มพี่ตุ๊ก
นี่เดี๋ยวตัวนี้
ตัวเล็กตัวน้อย
ตัวนี้ก็ใหญ่กัน แนวขีบก็บ่ค่อยดีพี่น้อง
อืม
อันนี้ก็สวยเหมือนกัน
โอ้โหนี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับจัมโบ้อีกตัวหนึ่งนะครับตัวตัวผู้หรือตัวแม่ครับพี่ตุ๊ก
นี่ค่ะ ตัวผู้ค่ะ
ตัวผู้นะครับตัวนี้ประมาณสักเดือนเนาะ
นี่ค่ะ อันนี้ ม้วนนี้เป็นหนูรุ่นค่ะอายุเจ็ดเดือนนะคะ
อ๋อเจ็ดเดือนแค่นั้นนะครับพ่อแม่พี่น้องครับอันนี้คือเจ็ดเดือนแค่นั้นนะครับอยู่นี่นะครับอ่าสังเกตเบื้องโค้งหางใหญ่ๆแบบนี้เนาะเป็นพันธุ์พันธุ์หยังครับพี่ตุ๊กกันนี่
แม่นค่ะ นี่ค่ะเจ็ดเดือน แม่นค่ะ อันนี้ทับไต้ค่ะ
ทับใต้
ทับไต้ ค่ะ
ทับใต้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
แม่นค่ะ
โอ้สุดยอดอีหลีนะครับนอกจากเลี้ยงงัวเก่งเลี้ยงหอยนะครับอ่าเลี้ยงด้วงนะครับปลูกแหนแดงเฮ็ดเบิร์ดสุอยางนะครับ
กำลัง แม่นค่ะเฮ็ดเบิดทุกอัน
เอ่อฟาร์มหนูกับมีคือกันนะครับ นี่คือ
เนี่ยค่ะพวกนี้เป็นพ่อแม่พันธุ์
นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับผ้าพี่น้องรักเบิ้งตัวนี้นะครับ พ่อแม่พันธุ์นะครับเออพี่ตุ๊กเอาฟาร์มพี่ตุ๊กหนูพี่ตุ๊กกับบ่เหม็นนะ
แม่นบ่ไม่กินบ่
เนาะ บอบอบอครับ
อันนี้เป็นราชบุรีนะคะ
อ๋อราชบุรีนะครับ
แม่ค่ะราชบุรีจะนาสั้นๆเนาะค่ะมันจะอ้วนๆค่ะ
อืมไข่ไข่ตุนเนาะ
มันจะต่างแม่ค่ะมันจะต่างกัน
ทับใต้นี่สินายากๆบ่พี่ตุ๊ก
แม่นค่ะพี่ว่าพี่สังเกตเบิ่งมันจะหนาต่างกันไหม
อืม
พี่ก็เลยเอาลองมาเบิ่งว่าสายพันธุ์ใดมันให้ลูกดีเฮาก็เก็บไว้ใช่ไหมคะมาปล่อยสาย
ครับ ครับทำให้ไข่สายเอา
แม่นค่ะ
ครับ
ไม่กินบ่บาวหลุด
บอบอบอครับ
ค่ะ อันนี้เพิ่นมาขอแบ่งตัวแม่ไปก็เลยเหลือสามตัว
นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับทับไตเพิ่นมาขนมันสีดำนะครับก็คือ
แม่ค่ะจะสวย
คือคือขอแตกต่างกับอ่าราชบุรีนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
แม่ค่ะ ลาบรีตัวมันจะหนาสันๆป้อมๆคนมันจะเหี่ยนๆหรอกค่ะ
อืม อืม
ค่ะ มันอาจจะมีขอดน้ำนะคะเอาไปส่งหมู่บ้านก็ออกค่ากงเลยพี่น้อง
มี โอ้ ครับ อ่าครับพี่ตุ๊กอ่าสำหรับการเลี้ยงหนูแบบนี้การตลาดเป็นแบบใดนอ
จ้ะ อ่าของพี่หลักๆแล้วนะคะลูกค้าพี่จะมาจากอ่าคนที่มาซื้องัวหลักๆนะคะเพิ่นจะมาจากเวียดนามนะคะที่ข้าเจ้ามาซื้องัวเขาเจ้าถามเจ้มีหนูเนื้อบ่นะคะหนูเนื้อก็มีค่ะโลละร้อยห้าสิบบาทนะคะ
แค่โลละร้อยห้าสิบบาทนะครับ
แม่นค่ะโลละร้อยห้าสิบบาทนะคะ
สำหรับ
หรือหรือแต่เป็นพ่อแม่พันธุ์ก็มีค่ะแล้วแต่นะคะ
อ่าพ่อแม่พันธุ์ที่พี่ตุ๊กขายขายจังไหนนอ
อ่าเริ่มราคาตั้งแต่เจ็ดร้อยขึ้นไปค่ะเจ็ดร้อยพันหนึ่งพันสองพันสามหอดพันหาก็มี
อ๋อเจ็ดเจ็ดร้อยเนี่ยเขาได้หยังเนี่ย
นะคะ อ่าหนึ่งหนึ่งผู้หนึ่งเมีย
หนึ่งผู้หนึ่งเมียเจ็ดร้อย
แม่นค่ะกระตกตัวละสามร้อยห้าสิบบาท
อืมอันเนี้ย
ค่ะอันนี้คือพร้อมคลอดเด้อค่ะ
อันนี้คือพร้อมคอร์ดนะครับสำ
แม่นผสมให้พร้อมนะคะ
ผสมไหพร้อมนะครับ
แม่นค่ะ
อ่าพ่อแม่พันธุ์นะครับอยู่นี่เนาะอ่าวิธีการเลี้ยงก็บ่ได้ยากนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ค่ะดูแลง่ายๆขอให้ยาขาดน้ำกับพ่อนะคะ
ดูแลง่ายๆเนาะ อืม
แล้วก็การจัดการบ่อย่าให้มีกลิ่นนะคะถ้ามีกลิ่นหนูก็บ่ค่อยบ่ค่อยผสมพันธุ์กันนะคะ
ครับ อืม
คือหมู่เฮานี่ล่ะอ่ะถ้าอากาศบ่ดีก็บ่อยากเข้าเข้าใกล้กันเด้เนาะ
แม่นครับแม่
ค่ะถ้าอากาศดีก็ผสมพันธุ์กันได้สบายนะคะหนูก็บ่เครียด
ครับ
เวลาให้ลูกก็ให้ลูกหลายนะคะเรื่องตลาดถ้าสมมุติว่าอ่ายังอยู่นี่นะคะปกติแล้วถ้านำบ้านเฮาก็บ่พอขายค่ะ
อืม อื
ค่ะ
ม
พี่บ่ได้ขายเด้ค่ะพี่ขายเป็นตัวสดๆเลยให้เพิ่นนะคะ
อ๋อขายเป็นตัวสดๆนะครับเอาคันพ่อแม่พี่น้องมีความสนใจอยากเลี้ยงอยากแบ่ง
แม่นค่ะ ค่ะ สอบถามได้ค่ะ
อ่ะพี่กัดอยู่ไสครับอยู่นี่
มา อ่าบ้านยางเครือค่ะตำบลบึงแกอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรค่ะ
ครับ
ศูนย์ เก้า เจ็ด สาม สาม ห้า หก แปด แปดค่ะเอดีฟาร์มการเกษตรค่ะ
ครับ
เฟซบุ๊ก ทักมาได้
ครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เนาะ
แม่นค่ะ
ครับมื้อนี้นะครับก็ขอขอบคุณพี่ตุ๊กพี่ตุ๊กชื่อจริงว่าจังไหนเกาะ
ค่ะสิริวัลมีทองค่ะ
สิริวัลมีทองมาให้ความรู้นะครับเกี่ยวกับการเลี้ยงหนูมื้อนี้ก็จริงๆแล้วเราก็อยู่กับพี่ตุ๊กหลายๆคลิปมาแล้วนะครับพี่ตุ๊กเพิ่นก็มีความรอบรู้ในด้านการเกษตรนะครับผู้ใดอยากอ่าชมงาน
แม่นค่ะ
อ่าเต็มรูปแบบนะครับก็เชิญมาได้อยู่นี่นะครับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณพี่ตุ๊กนะครับขอขอบคุณและสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับพ่อแม่พี่น้องครับจากที่เราได้ชมคลิปไปแล้วนะครับก็จะได้เห็นมานะครับพี่ตุ๊ก เอส ดี Farm นี่นะครับเพิ่นก็มีความใส่ใจนะครับต่อการเลี้ยงสัตว์นะครับ เลี้ยงงัวนะครับเลี้ยงหอยเชอรี่แม้กระทั่งการเลี้ยงหนูนะครับคันพ่อแม่พี่น้องมีความสนใจนะครับอยากศึกษาดูงานก็สามารถมาเบิ่งได้นะครับอยู่นี่ เอส ดี Farm ยโสธรนะครับมื้อนี้นะครับผมบารุสิเกตนะครับขอจบคลิปแล้วก็ลาพ่อแม่พี่น้องไปเลยนะครับสวัสดีครับ
ร้อยกว่าแล้ว